กล้องฟรีทีวี ที่รับสัญญาณจากดาวเทียม G19 ที่ตำแหน่ง 97 เวสบริษัท tvpoolus จะทำการแพร่ภาพช่องรายการของบริษัทผ่านทางดาวเทียม SES 1 จึงทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ หรือทำการติดตั้งในกล่องรับสัญญาณของท่านใหม่ ท่านที่ต้องการรับชมรายการของบริษัท สามารถปรับจานรับสัญญาณของท่านไปทางดาวเทียม SES 1 ที่ตำแหน่ง 101 เวสหรือหมุนจานไปจากตำแหน่งเดิมอีก 4 องศาตามเข็มนาฬิกา เมื่อท่านปรับจานเรียบร้อยแล้ว ท่านจะสามารถรับชมช่องรายการโทรทัศน์ที่มากขึ้น เช่น ช่อง 5 ช่อง 9 NBT ไทย PBS TV Pool อย่าลืมพบช่องฟรีทีวี ส่งตรงจากประเทศไทยแบบสดๆ มากกว่า 10 ช่อง โทร 1800 921 2595
ข่าวดีมาแล้วนะคะสำหรับคนไทยและคนลาวค่ะ ที่ประจำอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะคะ
หากผู้ใดอยากเบิ่งทีวีสดๆส่งตรงจากเมืองไทย
ง่ายอีหลีค่ะ เพียงปรับจานดาวเทียมมาที่4องศาตามเข็มนาฬิกามาพบกับเฮาที่ SES 1 ตำแหน่ง 101 เวท
พันก็สิได้รับชม โอ้ย TGN ช่อง5และอีก10ช่องมากมาย รีบด่วนเด้อค่ะ อย่ารอซ่าเด้อค่ะ และความบันเทิงสิส่งตรงถึงบ้านเพิ่น
อย่าลืมเด้อค่ะ 1800 921 2595
ช่องสดๆรายการสดๆมากมายจากทีวีพูที่นี่ที่เดียว
แจ๊กกะลีน confirm เด้อด่วนด่วน
ย้ำเลยนะคะ โทรมาที่ 1800 921 2595 ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ประกาศสำหรับคนไทยและคนลาวที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา สามารถโทรเข้ามาที่ 1800 921 2595 แจ้งลงทะเบียน เพื่อขอรับบริการปรับจานฟรีถึงบ้านท่าน เพื่อจะสามารถรับชมรายการสดจากประเทศไทย ทางช่องทีวีพูมากกว่า 10 ช่อง อย่าลืม โทรเดี๋ยวนี้ 1800 921 2595 มือนี้เริ่มแล้ว
โทรมือนี่ปรับมือนี่ได้เบิงมือนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวทั่วโลกซีล่าค่ะ
ตุ๋ยค่ะ
ลูกกอล์ฟค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ tvpoolworld ค่ะ
ค่ะนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีๆมาอัปเดตกันนะคะ บอกว่าหน้าหนึ่งประเทศไทยนี่ตอนนี้ร้อนมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นคนบันเทิงตอนนี้ที่มาจองหน้าหนึ่งกันอีกแล้ว
ค่ะ
แต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ซีล่ามีข่าวดีค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นตัวแทนในการปรับจานและติดตั้งกล่องนะคะทีวีพูเปิดลงทะเบียนให้สำหรับท่านที่ต้องการเป็น installer ค่ะ หรือว่าตัวแทนในการปรับจานรับสัญญาณดาวเทียม แล้วก็ติดตั้งกล่องของทีวีพูนะคะ ทั่วทุกรัฐในสหรัฐอเมริกา ถ้าหากท่านสนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ www.tvpoolus.com ค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1800 921 2595 หรือ 3235191331 ค่ะ
ค่ะนะคะจำง่ายๆนะคะ แล้วก็จะเจอกับพวกเราแน่นอนนะคะ มีข่าวดีๆนะคะ มาอัปเดตทันใจ ก็ต้องดูกันแบบสดๆที่นี่ที่เดียวนะคะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้นะคะ ข่าวคนบันเทิงเนี่ยจองหน้าหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมไทย
ใช่
สำหรับหน้าหนึ่งที่ขึ้นไปก็คือ ทำแท้งใช่ไหมมีหญิงทำแท้งแห่ไปใช้บริการที่คลินิกหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เมนใช่ไหมคะ
แล้วก็คือคลินิกนั้นก็มาจ้างให้กับสัปเหร่อเนี่ยของวัดวัดหนึ่งดีกว่านะคะ
ที่เก็บ
ค่ะ
เพื่อที่ทำการเผานะคะแต่ว่าเขาเรียกว่ากรรมตามทันไงก็คือเมนแตก
อืม
อืมศพก็เลย
ก็มี ซากทารกเนี่ยประมาณแบบ300กว่าซากอะ
เยอะมาก
เยอะมากนะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะมีตั๊กบงกชนะคะทรายเจริญปุระนะคะบอกว่ามีแบบว่าชื่ออยู่ในโผของ
ติดโผ
อืม
ดารานะคะที่
ว่า เคยไปทำ
ไปทำแท้ง
นะคะซึ่งนะคะพอไปสอบถามดาราอย่างตั๊กบงกชนะคะซึ่งถือว่าแบบอยู่มีแต่ข่าวอย่างเงี้ยตลอดเวลา
นะตลอดเลยค่ะ
ตั๊กบงกชนะคะบอกว่าไม่แล้วก็ไม่เคยรู้จักเลยแล้วก็มาพูดได้ยังไงว่ารูปพรรณสันฐานคือเป็นแบบสาวทรงโตอักษรย่อต่อเต่าเพิ่งเลิกกับแฟนที่เป็นนักร้อง
เออ
โอ้โหคือแบบว่าชัดเจนว่าใช่แน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะตั๊กบงกชก็แก้ไปแล้วมาถึงฝั่งของสายเจริญปุระก็แก้บ้างโหสายนี่ยิ่งคือสายแค่เอี่ยวข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นอดีตแฟนนักร้องที่เพิ่งเลิกกันแต่เขาบอกว่าแจ้งพิกัดเอาไว้ว่าประมาณเดือนมีนาคมของประเทศไทยเนี่ยก็คือตอนช่วงที่ว่ามีสาวๆเนี่ยแห่แหนก็ไปทำ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะคะนอกจากจะมีแบบว่าสาวที่เป็นแบบดาราเขาบอกว่านางแบบก็ยังมี
อืม
ค่ะ
คือติดชื่อกันหลายชื่ออยู่เหมือนกันนะ
นะคะก็ต้องบอกว่าจะเชื่อใครนะคะก็ว่ากันไป
นะใช้วิจารณญาณค่ะ
นะคะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ที่ขึ้นหน้าหนึ่งเนาะ
ให้อิจฉากันอีกแล้วค่ะ
ค่ะนะคะ
นะสำหรับนิน่านะคะสุธิตาแล้วก็พี่แบงค์พัชระนะคะที่
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เข้าพิธีมั่นกัน
30 ล้านค่ะเบ็ดเสร็จ
สอดนะ
นะคะถือว่าเป็นรักที่อลังการมากแล้วก็ทาทายังค่ะเมื่อวันก่อนออกงานแล้ว
เบาๆ
ค่ะเห็นแล้ว
ใช่มาโชว์เต้นร้องเพลงให้เราดูแต่ว่าที่สังเกตคือน้ำหนักลดลง
ฮวบเลยนะ 10 โล
ลดลงมากนะคะ แล้วก็รับแล้วว่าเลิกกันเพราะไปด้วยกันไม่ได้โอ้เป็น
เวลาไง
ก็ระยะทางก็มี
เวลา